ตัวนี้ปาดขาออกอยู่เมื่อกี้นี่ ว้ายว้าย <laughs> เขี่ยเห็ดกระเด็นออกจังใดนี่ ออกไอ้นี่ไว้ นี่ก็จะตามเก็บเด้อพี่น้อง ศอกเก่า
วางไว้
<laughs> ก็มาศอกเก่า อุ๊ย โอ้ นี่จ้ะ ดู ตรงนี้ โอ้โห โดนแทะพี่น้อง กระรอกกระโดดต้อมตับตับแถวนี้เลยพี่น้องจ๋า ดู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  โอ้ เบิ่งเอา พูน ข้างในพุ้นน่ะ กระรอก กระรอกแทะเพิ่น แต่ว่าก่อนจะเอาข้างใน ก็ต้องเอาข้างนอกก่อนจ้ะ นี่ค่ะ ว้าย น้อง แล้วมันจะยังไงล่ะเนี่ย แล้วมันจะกินได้ปะเนี่ย มันก็แตกแท้ อุ้ย นี่นี่นี่ สวยมาก สวยมาก อุ้ย สวยมาก สวยมาก เดี๋ยว เดี๋ยวเอาข้างนอกก่อน นี่นี่ เดี๋ยวสิเหยียบเพิ่น นี่ ดู โอ้ ดูค่ะนี่ เดี๋ยวขอเอามีดปาดก่อน เดินนี่แม่ ยาวพืดเลยแหละพี่น้อง แนมไปพุ้นเนาะ พุ้นเนาะ โอ้ มันอยู่นำข้างต้นไม้เปื่อยค่ะนี่ ขอนไม้ค่ะ แล้วก็บริเวณข้างๆ อย่างซี่ก็แม่นหมดเลย ถ้าเฮาเป่าใบไม้ ปัดใบไม้ขึ้น มันก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดเลยค่ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเฮาเลย เฮาข้ามหมู่ นี่ค่ะ อู้ อันนี้สวยๆ เลย อู้ นี่ค่ะ สวยๆ นะ เมื่อกี้เก็บข้างบนนี่ มีดอกข้างล่างอีก ดูค่ะ มันเป็นอหย่างที่แบบดินไม้มันผุ มันก็จะนุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูเนี่ยค่ะ มันก็แบบเป็นที่แบบให้เห็ดออกอย่างดีเลยจ้ะ เห็ดก็จะชอบออกเนาะ <laughs> สงสารมือแท้ โกยว่าซั่นวะ ว้า เห็นเห็ดก็บ่ได้สงสารฮอดมือเจ้าของบัดนี้ เออ โกยเอา โกยเอานะพี่น้อง ดูค่ะ รากเพิ่นก็แน่นๆ เด้ พุ่นเห็นบ่ ได้เห็น ที่จริงเห็นตัวนี้ก่อนเด้ ที่ให้เบิ่ง แต่ว่าข้ามไปพุ่นก่อน <laughs> อ้อมกลับมานี่ ดอกนี้ อุ้ย สวยๆ แล้วดอกนี้ สวยมาก Perfect time นี่ค่ะ เห็นปะ โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ มีอยู่ใต้นี่นำ นี่ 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 อยู่ใต้นี่ ใต้ไม้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย เพิ่นทับเปื่อยแตกยังน้อยอยู่ รากขาวๆ บ่แม่นรากเห็ดนะพี่น้อง บ่แม่นรากเห็ดติ นี่แหละ รากเห็ดตัวนี้แหละค่ะ เห็นปะ โอ้ รากเห็ดเลยแหละพี่น้องนี่นะ เห็นขาวๆ นี่เนาะ ดูค่ะ เก็บวางไว้เทิงขอนไม้เลยพี่น้อง บ่ทัน อู้ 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 ไปแหย่เพิ่น แหย่เพิ่น แหย่ แหย่ แหย่เพิ่นแตก เก็บ โอ้ย เอาที่เอาได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตาสงสารแท้ ตาสงสารคนเก็บเด้ <laughs> ตาสงสารคนล้างเด้นี่ เออ เนี่ย เบิ่งค่ะ เก็บวางไว้ตามขอนนั่น พุ่น ยาวไปฮอดพุ่น <laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มา อยู่ใต้นี่แหละ อุ้ย เปาะแปะมากเลย เปราะบางมากเลย เนี่ย เคลียร์แบบนี้นะ เคลียร์กับก้อนขี้ฝุ่นจังซี้ก็มีเห็ดแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็ดเนาะ อันนี้ อู้ ดู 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 คือเชื้อแล้วก็รากเพิ่นนะพี่น้อง นี่ดอกเล็กเพิ่นนะ จะให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ อือหือ รากเชื้อเห็ดพี่น้อง โอ้ ดู ดู นี่ นี่ นี่จ้ะ มุดอยู่ในขี้ดิน ที่มีขาก็จะออกแบบนี้ เออ ดู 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 โอ้โห พี่น้อง ดู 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 โอ้ ดูเด้อ ให้เบิ่ง นี่ค่ะ อยู่ใต้พี่น้อง อยู่ใต้ไม้ เอ้า เฮ็ดจั่งใด เอาอันนี้แหม อันนี้เป็นดอกเห็ดอันนั้นตัวนี้ สีม่วง นี่ค่ะ บ่ออกได้นี่ อุ้ย <laughs> จั่งใดสิเอาได้ โอ้ย แตกแล้ว ว้าย แตกจ้อย โอ้ย พี่น้องแตกหมดเลย เพิ่นเปราะมากเลยพี่น้อง เพิ่นนุ่ม เรื่องของเรื่องก็คือว่าเพิ่นนุ่ม เวลาเฮาเก็บนี่มันก็จะแตก อันไหนแตกเฮาก็บ่เอาค่ะ เพราะล้างบ่ได้ นี่ค่ะ มันจะนุ่มมากๆ เลยค่ะ เบิ่ง สิบีบให้เบิ่ง สงสารมือแท้ล่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นหุ้มน้ำนำ <laughs> สงสารมือเจ้าของ เครื่องบินก็เพราะเครื่องบิน ขากำปั้นพี่น้องนี่มักออกจังซี่ค่ะ เห็นปะ จะออกนำโคนต้นไม้จังซี่ค่ะ จังซี่แหละ เบิ่งทางนี้ต่อพี่น้อง ทางนี้ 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 ดูค่ะ ดอกบานก็มี นี่ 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 ทางนี้ เมื่อกี้เปิดขึ้นมา มันคืออะไรวะสั่น เบิ่งค่ะ ขา ตัวดอกบานพี่น้อง ตัวดอกบานคือสิแซ่บเนาะ แต่ว่าบ่กล้ากิน บ่เคยกินพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ว่าอันนี้เคยกิน ดู <laughs> นิ่มมากเลยพี่น้อง เพิ่นอุ้มน้ำ เพิ่นอุ้มน้ำคักโพด อุ้ย รูอะไรเนี่ย ตู้แตกหมดเลย ว้าว พี่น้องดู นี่ค่ะ ก็ออกอยู่นำมันกาบไม้เลยค่ะ ดูเชื้อเขาได้นี่พี่น้องนี่ เชื้อเห็ดตัวนี้อะค่ะ โอ้ เป็นเส้นเป็นเส้นเลยจ้ะนี่ กันเนาะ นี่ ต้องนั่งตลอดเลยพี่น้อง ตั้งแต่เก็บมานี่นั่งยองๆ มาปวดไปหมดเลยค่ะ <laughs> เคลียร์บางใดก็พ้อเห็ด แต่ว่าเสียอย่างเดียวเพิ่นนุ่มโพด ว้าย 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 <laughs> เคลียร์เห็ดกระเด็น ดูค่ะ นี่ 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 โอ้ย ออกจังใดนี่ ออกไอ้นี่ไว้ โอ้ ออกหุ้มกับไอ้รากไม้ไว้ สดสด นี่ค่ะ ดูนี่ กระเด็นเลยเมื่อกี้เนี่ย เอา เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อน แป๊บ นี่ โอ้โห นี่ไง โอ้ย เนี่ย ดู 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 นี่ค่ะ ว้าย พี่น้อง โอ้ เสียดายเนาะ มันน่าจะมาเก็บก่อนหน้านี้ ก่อนฝนตกอะค่ะ อุ้ย อุ้ย เห็ดอ้อมจากทางนี้พี่น้อง ตอนแรกอ้อมจากทางนี้ แล้วก็อ้อมกลับมาทางนี้ค่ะ พี่น้อง ข้างต้นไม้นะคะ เห็ด ตอนแรกก็หาทางนี้ก็แนมเบิ่งทางพุ้นแหละ ว่าจังใดก็ต้องมี ไปเบิ่ง โอ้โห พี่น้องเอ้ย ยาวเลย ออกยาวเลยค่ะ ลองเคลียร์ตรงนี้เบิ่ง โอ้ นี่ไง เห็นไหม นี่ นี่ สวยๆ ด้วย อุ้ย ดอกนี้สวยมากนี่ ดอกที่เราต้องการต้องแบบนี้เลยพี่น้อง แข็งๆ เนี่ยค่ะ ดอกกำลังดี แข็งๆ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะตามเก็บเด้อพี่น้อง ที่วางไว้อะค่ะ ดูค่ะ พูน บัดนี้ก็สิได้เก็บเห็ดใส่กะต่า สิได้เอาไปล้างอยู่บ้าน เอ้ย ปาดเอาอยู่บ้านเด้อพี่น้อง ว้าย ขี้ดิน เพราะว่าหยัง <laughs> มันก็ปาดได้อยู่แหละ มีดก็ได้ แต่ว่ามันหลายอะพี่น้อง อุ้ย มันก็ค่อยๆ เฮ็ดเอานี่จ้ะ ถ้าจะนั่งเฮ็ดอยู่นี่ก็บักโดนเลยแหละกว่าจะแล้วเนาะ มันหลายโพด <laughs> เนี่ยค่ะ เก็บแน่บ่ อุ้ย เบิ่งติล่ะ อันนี้ก็สิเอาออกแน่ เพิ่นก็สิล้างได้บ่ดอกนี่พี่น้อง ก็ค่อยๆ เฮ็ดเอาเด้อค่ะ ต้องได้นิ่มมากๆ ก็บ่เอา เต็มตะกร้าอีหลีพี่น้อง ตัวนี้ปาดขาออกอยู่ เมื่อกี้นี่ ตอนนี้มืดแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวค่ำแล้ว นี่ค่ะ แข็งๆ ยังสิโอเคอยู่ เสียดายอันนี้เนาะพี่น้อง แข็งๆ ดิพี่น้อง ซุมนี่ ซุมเป็นดอกน้องจ้ะ วันนี้จะได้ไปหากุ้งมาต้มยำใส่ได้นี่ <laughs> ใส่กับต้มยำกุ้งค่อยจะเข้ากันพี่น้อง มันจะเหมือนกับ แต่ว่าเฮาก็ใส่เฮ็ดต้มยำเห็ด เอาเห็ดเป็นกุ้งแทน <laughs> ก็ได้ เอาไปก่อน เดี๋ยวเลือกเอาอีกทีจ้ะพี่น้อง ดู โอ้ย ดอกนี่ดอกงาม ดอกสุดท้ายนี่ ว้าย พี่น้องก็อย่าว่าเด้อค่ะ เพราะว่ามันเกิดนำขี้ดินแล้วรากมันน่ะตัด มันบ่มีโคนน่ะ มันบ่มีขานะพี่น้อง มันก็จะตัดยากเนี่ย เออ มันก็จะตัดยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านค่ะ ค่อยๆ เฮ็ดเอา จังซี่นะ ถ้าตัดเฮาก็ตัดได้อยู่ แต่ว่ามันจะใช้เวลาโดนอยู่ในป่าพี่น้อง เนี่ย จังซี่ก็ได้คือกันจ้ะ เดี๋ยวนี้แข็งๆ เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิไว้เท่านี้ละพี่น้อง ยังยาวเลยเด้อนี่ เก็บเห็ดอันนี้ พี่น้องจ้า ขอบคุณที่รับชมและติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ที่คนเพิ่งมาติดตามก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ กะมีเวลากะสิได้เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง กับป่าอยู่หลังบ้านเลยค่ะ ย่างก็มาบ่ไกลค่ะพี่น้อง ปกติเคยเก็บอยู่แค่ตรงนั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้างล่างนั่น ตรงทางย่างค่ะ บัดนี้ย่างขึ้นมาทางนี้ มาตรวจเห็ด เห็นเพิ่นอยู่ตรงนั้นพี่น้อง ก็เลยตั้งใจว่ามาเบิ่งแถวนี้แหละ ตรงนี้มันเป็นอันเห็ดที่เฮาเคยเก็บเห็ดนางรมนะจ๊ะ ทุกๆ ปีบ่เคยมาเบิ่งเพิ่นเด้พี่น้องจ้ะ มาปีนี้แหละจ้ะ เต็มเลย อันเปื่อยถิ่มก็หลายจ้ะ อันที่เฮาบ่หาก็มีค่ะพี่น้อง ตามเฮาหาแค่ข้างๆ ตามนอกๆ จังซั่นก็น่าจะมีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อย <laughs> ตรงนี้ก็น่าจะมี แต่ว่ามันเข้ายากๆ เด้อพี่น้อง เหอะไม้จ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้ะ